ย่างปลาไปก่อน เฮ้ย มีฉลามมาแล้วเพื่อน เฮ้ย มันเห็นมนุษย์แล้ว เฮ้ย โอ้โห โดนกัดอย่างรุนแรง ข้าวก็ไม่มี ไม่มีน้ำด้วย ฉันไม่เหลือชีวิตอีกต่อไป เออเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับ กับเกม Raft Survival การอยู่รอดของแพเจ้าหัวกลม นั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดจากเกาหลีนะครับผม ก็สำหรับใครที่กำลังรอเกม Epic Raft นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาต่อกันให้อย่างแน่นอน เห็นมีน้องๆคอมเมนต์มาว่า ตอนนี้เกมหายไปจาก Play Store ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คนที่เคยดาวน์โหลดเกมมาแล้ว น่าจะยังเล่นได้อยู่นะ ก็สำหรับในเกมนี้นะครับผมจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดในการแข่งขันเรือใบ เกิดอุบัติเหตุทำให้ตัวของเรานั้นต้องลอยออกมากลางทะเล พร้อมกับแพลำหนึ่ง เราจะต้องเอาชีวิตรอดต่อไปกันให้ได้นะครับผม ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการเอาชีวิตรอดในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นโหมดแรกกันเลย ในการแข่งขันเรือใบใช่ไหมเอ่ย ทัวร์นาเมนต์แห่งหนึ่งนี่มีการแข่งขันที่เจ้าหัวกลมหลายตัวกำลังแข่งขันแพต่างๆอยู่ จากนั้นก็หุยเล่หุยเกิดอะไรขึ้นกันนะ ปุ้งนี้เฮ้ยนั่นมันฝนฟ้าพายุ แย่แล้วสิแบบนี้ มันมืดเหลือเกินข้ามองไม่เห็น โอ้โหเจอคลื่นยักษ์ตายแน่ฉันเฮ้ยมันมาแล้ว โอ้โหในที่สุดแพของข้าก็ได้แตกออกเฮ้ยแล้วก็อยู่กลางทะเลแบบนี้โอ้โหอย่าซูมออกเยอะตกใจหมด <laughs> มีหลอดแบบว่าอาหารนะครับ แล้วก็หลอดน้ำกันด้วย ต้องกินให้สม่ำเสมอ เราสามารถทำการหยิบหรือว่าสร้างไอเทมได้นะครับ เมื่อตกปลา กิจกรรมต่างๆ ต้องใช้พลังงานกันด้วย เปิดกระเป๋าแล้วก็ตรวจสอบสิ่งต่างๆ ได้ คุณสามารถสร้างไอเทมได้โดยการใช้วัสดุที่เก็บมาได้นะครับ ไปตกปลาแล้วก็หาปลามากิน ปลาดิบส่งผลเสียต่อคุณ เราต้องใช้กองไฟ คันเบ็ด มีดและก็ฉมวกต้องติดตั้งเพื่อใช้งาน จำไว้ว่ามันมีความคงทนกันด้วย ต้องระวังด้วย มันมีฉลาม ต้องการฉมวกในการจัดการมันนี่ผมโอ้โหเริ่มมานะครับอืมฉันกำลังลอยโง่ๆอยู่ อุ๊ย นี่มันอะไรเอ่ย เก็บมาก่อนเลย น่าจะเป็นเศษผ้า แล้วก็มีพวกกิ่งไม้นะครับ โอ้โห เสื้อผ้าอะไรต่างๆ ลอยมาเยอะแยะมากมาย มีอะไรเอ่ยตรงด้านหลัง นี่ผมตกปลา เอ้าไม่ได้ปะโถเอ้ย อุตส่าห์นึกว่าจะได้กินปลาซะแล้ว นี่คืออะไรเอ่ย คุณกำลังพยายามจะนอนหลับ อืม ตอนนี้นอนไม่ได้เพราะว่ายังเช้าอยู่ โอ้โห ต้องมีการพักผ่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ตกปลาสิ ปั๊บ นี่ได้ปลามาแล้วตัวหนึ่ง โอเคนะครับ สังกะสีพลาสติกสายไฟ อาหารกับน้ำก็ค่อยๆลดลง เฮ้ย ทำไมไม่ได้ปะโถเอ้ย อวัสดุในเกมนี้ค่อนข้างจะเยอะ นี่คืออะไรเอ่ย มาสร้างแล้วก็ติดตั้งสิ่งต่างๆกันได้เลย เอาขวดน้ำนะครับ บรรจุน้ำแล้วก็มาเทที่ด้านบนตรงนี้ สามารถทำน้ำดื่มได้ โดยการกรองน้ำทะเลงั้นเหรอกองไฟก็ยังต้องการฟืน ถ้าไม่มีฟืนมันจะดับ ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ด้วย โอ้ ต้องเติมไฟเรื่อยๆ เมื่อใช้แล้วจะขาดลุ่งลิ่ง ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป คืออะไรก็ไม่รู้นะ เอาละกองไฟสร้างมาก่อนแล้วจ้า ตอนนี้ นี่ค่อยๆครับ แล้วก็เก็บวัสดุอุปกรณ์ ต้องกินน้ำด้วย ครับขวดจากกระจกสิบชิ้น เออ มาก่อนแล้วก็ที่กรองน้ำฝน ไม่ใช่สิ น้ำทะเลก็ได้ มาดิวะ เออ เอามาติดตั้ง อ่า แบบนี้ อุ๊ย กองไฟ เฮ้ย ลืมเติมฟืนงั้นเหรอ อือหือ อือหือ เฮ้ย นอนหลับ พลังงานหมด โอ้โห แล้วก็วันที่สอง เฮ้ย หิวข้าว กองไฟ กองไฟ ปึ๊บ อืม จุดไฟแล้วก็เติมฟืน เติมฟืน ตอนนี้เราจะเอาปลามาย่างกิน นี่ผม เฮ้ยชึบ อ่า กินไปแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ กินปลาดิบนั่นล่ะ ดูนะครับ มีแบบว่าขอความช่วยเหลือแผ่นป้ายตรงนี้กันด้วย ที่รู้ๆก็คือตอนนี้เราจำเป็นต้องผ่าไม้นะครับ ต้องใช้มีด การจะคราฟมีดขึ้นมาต้องใช้สังกะสีกับส่วนนี้มันคืออะไรเอ่ย พลาสติกทำจากไวนิล อ๋อ นี่มันถุงพลาสติกใช่ไหมอุ้ย นึกว่าเสื้อกล้าม <laughs> โอเคนะครับผม ได้มีดมาแล้วจ้า อ่า พอใช้เสร็จปุ๊บ เราก็ตัดท่อนไม้แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็จะได้เศษไม้มา เอาพลังงานหมดอีกแล้ว เราจะรอดหรือไม่ อื้อหือ วันที่สาม หิวน้ำจริงๆ เอาขวดน้ำ เติมน้ำทะเล ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน นี่ล่ะ อ๋อ ขวดพลาสติก เศษพลาสติกสามอัน นี่ผม ปึ๊บปึ๊บ ได้ขวดน้ำหนึ่งอัน เอาขวดน้ำนี้ เติมน้ำทะเลได้ นี่ผมปึ๊บแล้วก็กรอง จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งตกปลาได้มาแล้ว นี่ โอ้ย จุดจบของข้า ไม่ ก็จะบอกว่าเกมนี้มีจุดจบด้วยกันอยู่ หลากหลายแบบนะครับ ข้าวก็ไม่มี ไม่มีน้ำด้วย ฉันไม่เหลือชีวิตอีกต่อไป เออปัดโถเอ้ย วันที่หนึ่งจะต้องรอดชีวิต ได้เศษพลาสติก สังกะสีอะไรก็ว่ามาเลย มีแบบว่าใบพายนะครับผม ช่วยเร่งความเร็วของเรือ อ๋อ จะได้แบบว่ากลับเข้าฝั่งได้อย่างว่องไวงั้นสินะ แล้วเบ็ดตกปลาล่ะ ใช้เส้นด้าย กิ่งไม้แล้วก็สังกะสี เส้นด้ายงั้นเหรอ อ๋อ ทำจากเศษผ้าตรงนี้ แล้วก็คับค้ามาก่อนหลายๆอัน ทำที่กรองน้ำกันด้วย ป๊าบ เป็นสิ่งจำเป็นต่อไปก็พลาสติกได้แค่อันเดียวครับ มีดมาก่อนละกัน อ่า เฮ้ย สมบัติ โอ้โห พลาสติกสอง ฮึบตกปลา เอ้า ตกไม่ทัน เหนื่อยซะก่อน เอาละตอนนี้ โอ้ย วันที่สอง หิวน้ำหิวอาหาร ไม่ได้การนะผม ปั๊บปั๊บปั๊บ ขวดน้ำมาก่อนปุ๊บ ขวดน้ำขวดเดียวไม่รู้จะพอหรือเปล่า กองไฟก็ต้องสร้าง นี่ผม มา ใช้ไปเลยเพื่อน เอาละนะ เอ้ย ปลากิน ปลากิน อ๋อ ต้องรอให้จังหวะปลาดึง แม่เป็นเกมที่เราต้องคอยมองดูให้ดี เอาละ วันที่สามเริ่มจะหิวกันอีกแล้ว กองไฟมันดับอีกแล้วเพื่อนปะโถ เทน้ำ กองไฟ กองไฟ ฟรับใส่ปลาครับผม นี่กำลังย่างปลาแป๊บหนึ่งต้องบริหารให้ดีเอ้าตายอีกแล้วปะโทตอนนี้ตัวของฉันกำลังแห้งเหือดฉันกำลังจะตายอย่างแห้งเหือดแล้วตอนนี้โอ้โหยากจริงๆเอาใหม่แม่ต้องบริหารจัดการแบบว่าค่อนข้างจะปวดหัวกันเลยนะเกมนี้เศษผ้ากิ่งไม้แล้วก็เศษกระจกนี่ใช้ทำอะไรก็ไม่รู้นะอุ้ยเรียบร้อยได้ปลามาก่อนไม้พายก็น่าทำเหมือนกันนะเผื่อว่าจะได้สามารถกลับฝั่งได้อย่างปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วพลาสติกมาก่อน นี่ได้สองชิ้นเส้นได้ก็โอเคด้วยปึ๊บปึ๊บต้องทำที่กรองน้ำกันก่อนใช้พลาสติกแล้วก็กิ่งไม้อีกนิดหนึ่งเฮ้ยปลากินอย่าลืมอย่าลืมสายไฟก็นานๆมาทีเก็บไปก่อนมาเรียบร้อยที่กรองน้ำปั๊บเอาละขาดพลาสติกอีกสองน้ำค่อนข้างจะแห้งเหือดนะครับปั๊บขวดน้ำมาแล้วตั้งไปก่อนปั๊บปั๊บ ตอนนี้กองไฟต้องการไม้อืมหลายชิ้นอยู่อาหารกับน้ำกำลังจะได้นี่ผมกินน้ำไปก่อนปั๊บแล้วก็เติมกรองน่าจะมีที่กรองน้ำแบบว่าหลายๆที่หน่อยนะ เก็บเก็บพลาสติกไปก่อนโอเคได้น้ำอีกแล้วคราวนี้ไม่มีปัญหาผมอ๋อที่กรองน้ำใช้ได้หลายทีแน่นอนเอาแล้วนะเฮ้ยโอ้โหไม่มีแห้งเหือดนี่คราวนี้ค่อนข้างจะสบายๆกันเลยนะเก็บไม้เก็บไม้เออกองไฟ ปั๊บได้มาแล้วจ้า นี่ผมตอนนี้พลาสติกแล้วก็ทำมีดโอเค เอ้าหมดพลังงานใจเย็นนะเพื่อนตื่นมาปุ๊บเริ่มจะหิวอาหารเราต้องย่างปลาอะไรแบบนี้กันก่อนนี่กินลบเลือดไปก่อนแล้วก็เพิ่มอาหารนิดหนึ่งมาตอนนี้ได้ปลามาแล้วจ้าอือพาฟืนปั๊บใช้ฟืนเติมกองไฟเอ้าเฮ้ยดับพอดีปะโถต้องเก็บไม้แบบว่าโคตรจะเยอะๆลืมไปว่าตอนนี้เบ็ดตกปลาก็หมดไปแล้วเรียบร้อยต้องการไม้มาทำเบ็ดตกปลานะครับผมนี่ได้มาแล้วปุ๊บใช้เลยโอเคแล้วก็ตกปลาเดี๋ยวไม่มีอะไรกินเฮ้ยปลากินเหยื่ออึ๊บอืมเรียบร้อยอย่าลืมเก็บน้ำแล้วก็ดื่มน้ำกันด้วยพลังงานเหลือสามเดี๋ยวสงสัยต้องทำการคราฟเตียงกันด้วยนะขาดเส้นใยอีกประมาณห้าอันจะได้รับพลังงานที่เต็มเปี่ยมแน่นอนรอแป๊บรอแป๊บตอนนี้ดื่มน้ำก่อนปึ๊บ แล้วก็เติมโอเคตกปลาเอ้าหลับอีกแล้ว <laughs> ฟื้นมาปุ๊บโอเควันที่สามกินเจ้าปลาไปตัวหนึ่งนี่ลบเลือดไปห้าอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมแบบนี้ก็คงจะต้องแบบว่าร่างกายย่ำแย่นิดนึงล่ะนะเฮ้ยตอนนี้ได้เตียงมาหรือยังเอ่ยอุ๊ยขาดอีกหนึ่งเส้นใยมาหน่อยจ้าเฮ้ยเส้นใยเรียบร้อยครับเตียงกันเลยอืมนอนอย่างสบายใจโอ้โหจะแย่แล้วครับผมเลือดกำลังจะลดลงกิ่งไม้มาแล้วเออนั่นแหละก่อกองไฟแล้วก็ใช้งานนะผมนี่แหละตอนนี้เราก็ ค่อยๆเติมอาหารเข้าไปเนี่ยผมเก็บกล่องสามารถใช้อันนี้เติมกองไฟได้หรือเปล่าเอ่ยไม่รู้แหละตอนนี้เติมปลาเข้าไปกินปลาก่อนป๊าบสามสิบโอเคนะครับผมดื่มน้ำดื่มน้ำอืมอาหารตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเพียงพออยู่นะง่วงนอนซะแล้วอ่าพลังงานเต็มเปี่ยมมีปลาย่างกินก่อนเออนี่อะไรเนี่ยมีถ่านด้วยล่ะกองไฟก็ถือว่ายังพอเพียงอยู่นะสิ่งนี้เป็นการทำฟืนนี่ก็คือฟืนที่แข็งแกร่งใช้กิ่งไม้อันนี้ทำงั้นล่ะอ๋อ ได้ฟืนอันแข็งแกร่งมาแล้วเฮ้ยมีฉลามมาแล้วเพื่อนเดี๋ยวก่อนฉมวกยังไม่มีกิ่งไม้สามแล้วก็สังกะสีสามเอ้ยตกปลาเฮ้ยมันเห็นมนุษย์แล้ว เฮ้ยโอ้โหโดนกัดอย่างรุนแรงปะโถเอ้ยอุตส่าห์รอดชีวิตมาได้ขนาดนี้นายจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะนี่ผมฉมวกมาแล้วป้องกันได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยผมมีฉมวกอยู่สามอันน่าจะช่วยปกป้องตัวเราได้อยู่เมื่อไหร่เราจะสามารถเอาชีวิตรอดกันได้ต้องมาดูกันเดี๋ยวผมเลือดค่อยๆฟื้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้นี่คืออะไรเอ่ยอุปกรณ์สื่อสารสามารถส่งสัญญาณไปยังภายนอกได้อ๋อน่าจะเรียกคนมาช่วยเหลือกันได้นะและอันนี้ล่ะน้ำหมึกคงจะดีไม่น้อยถ้ามีแปรงโอ้โหสงสัยจะทำการคราฟขวดอันนี้เพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออืมดีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราขอทำการใช้มีดมาทำฟืนเพิ่มเติมก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคอุ๊ยพลังงานหมดเอาแล้วนะตอนนี้เก็บทุกสิ่งทุกอย่างนี่ผมปั๊บปั๊บเฮ้ยอาหารอือกินไปก่อนกินกินไปก่อนเฮ้ยคราวนี้มันมีฉลามมาอีกแล้วจ้านี่ผมรอดูให้ดีเฮ้ยนี่ปลาเข้าไปเรียบร้อยโดนไปดิเกือบตายครับผมมาโอ้ยไม้มารัวๆครับอันนี้ดีกว่าใบพายนี่ครับผมเอ้านอนหลับเลยพอตื่นมาปุ๊บเริ่มจะหิวอาหารกินปลาไปก่อนปั๊บ ปั๊บดื่มน้ำดื่มน้ำโอเค ใช้ไม้พายทำอะไรกันได้บ้างเอ่ยเร่งความเร็วของเรือ นี่ สุดยอดนะผมการเอาชีวิตรอดค่อนข้างจะยาวนานดูซิว่าคราวนี้จะมีจุดจบแบบไหนกันเอ่ยเดี๋ยวเราจะลองทำการส่งขวดนะครับ ไปขอความช่วยเหลือต้องมีน้ำทะเลผสมกับถ่านสิบก้อนอ๋อได้สิแล้วก็สร้างภูกันขึ้นมานี่ต้องคราฟแบบว่าเส้นใยเยอะๆปึ๊บปึ๊บเออแล้วก็ต้องมีขวดเปล่าเพิ่มอีกขวดหนึ่งจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมรอดอยู่รอดอยู่ได้น้ำหมึกมาแล้วจ้าต่อไปก็ภูกันเฮ้ยแล้วก็เขียนส่งสัญญาณ เอส โอ เอส จากนั้นก็ใส่ขวดเปล่าครับผมนี่งั้นล่ะเศษกระจกอ๋อเป็นขวดแบบว่าขวดแก้วขวดพลาสติกใช้ไม่ได้อือครับนี่เลยขวดส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจะมีคนมาอ่านไหมนะในขวดแก้วใบนี้เต็มไปด้วยความหวังอืมเรียบร้อยส่งออกไปสำหรับตอนนี้ก็ส่งขวดออกไปเรียบร้อยเอาชีวิตรอดกันต่อไปนะเพื่อนเฮ้ย เก็บกล่องเออนอนหลับปะโถเอ้ยดูสิฉลามมาแล้วเอ้ยระวังต้องการเส้นใยใช่ไหมไม่มีปัญหาอ่าครับฉมวกมาแล้วโอเค ใจเย็นนะ เฮ้ยโจมตีมันเอออุ้ยเสียบตาย <laughs> เริ่มจะเล่นเป็นนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกสนานชวนปวดหัวจริงๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้านอนหลับอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยในที่สุดฉันก็สามารถขึ้นมาบนฝั่งได้พร้อมกับแพสุดที่รักของฉันฉันรอดชีวิตแล้วเย้โอ้โห ดูสิครับผมฉากจบยังมีอีกเยอะ <laughs> เราจบมาสามแบบนะครับตอนนี้หิวข้าวตายหิวน้ำตายแล้วก็ขึ้นฝั่งสำเร็จเรียบร้อยโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะดูฉากจบแบบอื่นๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวจะรีบมาต่อกันให้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับในเกมนี้ใครที่อยากจะเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ